สวัสดีจ้า สวัสดีมื้อนี้จะพามาเที่ยว Old Montreal เหมือนเดิมเด้อค่ะ แต่ว่าจะเป็นการเที่ยวตอนกลางวันเด้อค่ะ จะพาให้เบิ่งบรรยากาศยามวันเด้อจ้า บรรยากาศยามวันก็สิได้ เอ่อ ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ นี่ก็จะเป็น เอ่อ ติดแม่น้ำเลยเด้อค่ะ เหมือนกันกับตอนยามคืนเลยค่ะ แต่ยามวันเราสิได้เห็นอิหยังมากมายค่ะ บรรยากาศดีคักจ้า ช่วงนี้หน้าร้อนเด้อค่ะ บรรยากาศดี อากาศดีค่ะ แดดกำลังดีเลยจ้า อันนี้ Old Montreal ประเทศแคนาดาเด้อจ้า เป็นโซนเมืองเก่าเด้อค่ะ ตึกรามบ้านช่องเขาก็จะเป็นออกทรงเก่าๆแหน่ค่ะ อ่า ให้ชมบรรยากาศในในเมืองค่ะ อยู่ใจกลางเมืองเลยจ้า ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวก็แวะมาเด้อจ้า มาทักทายกันได้ค่ะ ผู้คนก็พากันออกมาเที่ยวค่ะช่วงนี้ บ้านเมืองเขาก็สวยงามเด้อค่ะ ตึกรามบ้านช่องบ้านเขา เขาเจ้าก็งามงามจ้า